สิ่งที่อียาน พูดพร่ำว่ามันเป็นมันเรียนอยู่มชเหรอ เรียนอยู่เออมหาลัย ทำงานอยู่ที่สกลนคร ตอนนี้มีมีความรู้สึกว่ามีคนไปขุดคุยอยู่นะมีคนไปขุดประวัติอยู่นะ อันนี้สุดารัตน์แน่ <laughs> ตายแล้วมีคนร้อนตัวว้ายตายแล้วมีคนร้อนตัว อะไรนะสุดารัตน์อ่าสุดารัตน์อยากกินขี้โอ้ตายแล้ว <laughs> ตายแล้วทีนี้เนี่ย เราไม่แน่ใจนะว่า เราไม่แน่ใจนะว่าอียานเนี่ย เรียนจบปริญญาตรีหรือเปล่า มันได้เรียนจบหรือเปล่าไม่แน่ใจเออ เริ่มมีคนไปขุดคุยประวัติของอียานแล้วว่ามันอาจจะไม่ได้เรียนจบปริญญาตรี มันอาจจะไม่ได้เรียนจบปริญญาตรีครับพี่น้องเอ๋ย อันนี้เริ่มมีคนไปขุดคุยแล้วแล้วมันเคยบอกว่ามันทำงานอยู่ที่ โรงพยาบาลที่สกลนครก็มีคนไปขุดคุยประวัติมาแล้วว่าไม่เคยมีประวัติว่ามีชื่อนี้นามสกุลนี้หมายเลขบัตรประชาชนนี้ ได้ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลสกลนคร ไม่เคยมีประวัติเฮ้ย เอาละชีวิต ประเด็นที่หนึ่งก็คือว่า ประเด็นที่หนึ่งก็คือว่า มึงจบปริญญาตรีจริงหรือเปล่า เออ ประเด็นที่สอง ประเด็นที่สอง คือ ไม่มีประวัติไม่มีประวัติ ว่าอียานมาทำงานอยู่ที่สกลนคร อยู่ที่โรงพยาบาลสกลนครอ้าวอันนี้อันนี้ยังไม่ชัวร์นะอันนี้ยังไม่ชัวร์ยังไม่ชัวร์ อันนี้ยังไม่ชัวร์นะ เอ๊ะ ผมไม่แน่ใจว่า ผมไม่แน่ใจว่าเออไอ้สามชั้นยังเก็บเบอร์โทร ยังเก็บเบอร์โทร ญาติพี่น้องของเขาไว้หรือเปล่า ไม่ยังวะแป๊บนึง อันนี้ผมไม่แน่ใจว่า สามชั้นยังเก็บเบอร์โทรพี่ชายพี่ชายของอียานไว้อยู่ไหม ลอง โทรไปถามหน่อยสิ ว่าอียานเรียนจบปริญญาตรีจริงๆไหมหรือหรือได้ผัวก่อนจบ อาจจะได้ผัวก่อนจบ หรือว่า ไม่รู้เหมือนกันแหละอาจจะไปคุบเอาผู้ชายแล้วก็เอ่อทำเรื่องทำราวไว้ก็เลยหนีออกจากออกจากประเทศแต่พอเช็คไป เช็คไปแล้วอยู่ที่สกลนครไม่มีประวัติว่าอีนี่เคยมาทำงาน นั่นมันหมายความว่านั่นมันหมายความว่ามึงโกหก ก็ต้องมาดูครับนี่แหละครับนี่แหละ ผมถึงบอกว่าผมถึงบอกถ้าเขาเรียนจบจริงๆ ถ้าเขาเรียนจบจริงๆเขาคงออกมาตอบโต้ครับ อ่าแต่ว่า ยังไม่เห็นหลักฐานยังไม่เห็นหลักฐานว่ามันเรียนจบ ถ้าผมพูดว่าให้ผมเอ่อผมเรียนจบปริญญาโทนะครับผมเรียนจบปริญญาโทนะครับ ถ้าไม่มีหลักฐานออกมา เอาออกมายืนยันคุณจะเชื่อไหมคุณจะเชื่อไหมผมจบปริญญาโทถ้าผมไม่มีเออกูกูจะไม่เห็นนะกูก็จะไม่เห็นถูกต้องไหมครับ เออ นั่นแหละ คนที่อ้างตัวเองว่าเรียนจบปริญญาตรีแต่ไม่มีไม่มีเอกสารอะไรมายืนยันเลย ไม่มีเอกสารอะไรมายืนยันเลยคุณต้อง คุณต้องมีเอกสารมายืนยันสิ ถึงจะเชื่อ ถามว่าจำเป็นไหมจำเป็นไหมเฮ้ยคุณต้องเอาให้ขาด คุณต้องเอาให้ขาด โอ้ยเจ้าตัวมันเลยครับผมไม่ได้มั่วแต่เราตั้งข้อสมมติฐานไว้ เราตั้งข้อสมมติฐานไว้ว่ามึงจบจริงไหมอ่า มึงจบจริงเปล่า <laughs> อ่ามึงจบจริงหรือเปล่ายานมึงจบปริญญาตรีจริงหรือเปล่า อ่าถ้ามึงจบมึงก็จบไปแต่ถ้ามึงไม่จบแสดงว่ามึงโกหก ต่อมาเนี่ย ผมว่าสามชั้นถ้ามันยังมีเบอร์มือถือ เบอร์มือถือของพี่ชาย ของพี่ชายของอียานนะโทรไปถามเลยมึงจบไหม คุณรู้ไหม ทำไมผมถึงพูดเช่นนี้ทำไมผมถึงถามเรื่องนี้ มันไปสมัครงานที่ไหนใครก็ไม่รับนี่แหละ คือมึงไม่มีวุฒิการศึกษาหรือยังไง ยี่สิบปีที่อยู่ฝรั่งเศสไม่มีงานทำ ยี่สิบปีที่อยู่ฝรั่งเศสไม่มีใครรับมึงทำงานเลย เพราะอะไรรู้ไหม มึงมีวุฒิการศึกษาไหมเนี่ย คนอื่นเข้าไปเพิ่งเพิ่งเพิ่งมีงานทำแต่มึงไม่มีงานทำ อย่างน้อยๆมันต้องมีวุฒิการศึกษาบ้างดิ เอาไปทำงานมันต้องมีวุฒิการศึกษาดิ หรือหรือถ้าไม่มีวุฒิการศึกษามึงก็ไปล้างส้วมขี้ล้างจาน อ่ามึงจะมึงจะยังไงอ่ะแต่ คุณลองคิดดูนะว่าคนที่เรียนจบสูงขนาดนั้นไม่มีงานทำได้ยังไง ยี่สิบปี ไม่มีงานทำเลยไม่มีใครจ้างและที่สำคัญก็คือว่าไม่มีประวัติ ไม่มีประวัติอยู่ที่สกลนครว่ามึงทำงานอันนี้เช็คคร่าวๆนะแต่ยังไม่ชัวร์นะถ้ามึงมีมึงเอามึงเอาเอกสารมา ถ้ามึงมีมึงมึงเอาเอกสารมา อืม อันแหละ อ่ะพี่เสือมาเหรอไม่เห็นเออมันก็แปลกนะไอ้โทรศัพท์ผมอ่ะ มันมันมันไม่ขึ้นชื่อขึ้นชื่ออะไรหรือเปล่า เออ เอามันเพิ่งเพิ่งเด้งเหรอ โทรศัพท์ผม เสื้อซ่าขนาดนี้สวัสดีพี่เสือครับผม อ่า เอาจริงๆต้องไปคืออันนี้ผมพูดคร่าวๆผมยังไม่ชัวร์นะผมยังไม่ชัวร์นะ อ่า อียานไม่เคยทำงานอยู่ที่สกลนครเลยหรือเปล่า มันก็เป็นคำถามที่อียานจะต้องอย่ามาน้ำลายนะยานต้องเอาหลักฐานมาโชว์ยานมียูนิฟอร์ม ถ่ายรูปในชุดทำงานไหมเอาเอาแค่ภาพถ่ายร่วมทำงานหรือ ไอ้พวกมึงก็ชอบถ่ายป้ายโรงพยาบาลโรงพยาบาลถ่ายป้ายประมงป่าไม้อยู่นี่ ยานไม่มีภาพพวกนี้ ว่าเคยทำงานแม้แต่เอกสารก็ยังไม่มีภาพถ่ายก็ยังไม่มี ประวัติการทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลสกลยังไม่มีอ่ะ คุณคิดว่ามันโกหกหรือมันพูดเรื่องจริงเอา มีเงินเดือนมากกว่าผอ.อีกมึงเป็นอะไร มึงเป็นพนักงานมึงเป็นเจ้าหน้าที่หรือมึงเป็นกะหรี่ฮะกูว่าเงินเดือนห้าพันห้าหมื่นนี่กูว่าเป็นกะหรี่นะมึง เฮ้ย กี่ปียี่สิบปีที่แล้วมึงมีเงินเดือนห้าหมื่น อีห่า มึงเงินเดือนมากกว่าผอ.โรงพยาบาลอีกอะ หรือว่ามึงเป็นกะหรี่วะมึงได้ได้เงินเยอะขนาดนั้นน่ะอะไรนะพี่เสือเราสืบค้นตั้งแต่ เป็นคดีความกันเออ ถ้ามีอย่างน้อยๆมึงเอารูปที่มึงทำงานน่ะ ถ่ายใส่ชุดยูนิฟอร์มน่ะใส่ชุดยูนิฟอร์มน่ะ เออเอามาโพสโชว์หน่อยว่ามึงเคยทำงานใช่ไหมครับผมทำงานพานาโซนิกผมยังมีรูปผมเลย ผมยังมีรูปผมเลยไปทำงานอ่ะเออมันยังมีเสื้อพานาโซนิก ทำงานอยู่ที่สมุทรปราการกูยังมีกูทำงานทำงาน production กูยังมีภาพถือกงถือกล้องอะไรของกูอยู่ เออ ใช่ไหม คือ เราเป็นช่างภาพ ก็ต้องถ่ายเก็บไว้ครับเก็บไว้เพื่ออะไรรู้ไหม คือมันมันไม่รู้สิเราทำงานทำงาน production มากี่ปีก็ถ่ายเก็บไว้ธรรมดาเราอยู่ทุ่งนาก็ถ่ายทุ่งนามันไม่ไม่ไม่แปลกหรอก แต่มึงอะทำงานโรงพยาบาลได้เงินตั้งห้าหมื่นไม่มีภาพมึงสักภาพเลยเหรอ ที่มึงทำงานร่วมกับเพื่อนฮะ แสดงว่าสิ่งที่มึงพูดมานี่มึงคือแต่งนิยายทั้งเรื่องทั้งเซตเลยนะ แสดงว่าอียานเนี่ยมึงแต่งนิยายมาทั้งเซตเลย หลอกลวง เอฟ ซี มากี่ปีแล้วเนี่ยสี่ห้าปีมานี้มึงหลอก เอฟ ซี มึงแต่งนิยายมาทุกวันทุกวันทุกวันเหรอ <laughs> ว่าอีสัตว์เอ้ยเออ ถ้ามึงไม่มีมึงไม่มึงเอาใบปริญญาตรีมึงน่ะ มาโพสในชุมชนซะถ้าไม่โพสในชุมชนมึงหมาอีสัตว์ เออ